คมนาคมก้าวไกล ความสุขของคนไทยที่ยั่งยืน ตอนแผนปฏิบัติการด้านคมนาคมขนส่งระยะเร่งด่วน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Action Plan กระทรวงคมนาคมเร่งผลักดันการลงทุนที่สำคัญในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการก่อสร้างระบบรถไฟทางคู่ ขนาดทาง หนึ่ง เมตร จำนวน ห้า เส้นทาง รวมระยะทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง โครงการก่อสร้างระบบรถไฟทางคู่ เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับจีนและญี่ปุ่น รวมทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพหัวหิน สาม โครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ห้า เส้นทาง มีสายสีแดงอ่อนและแดงเข้ม สายสีส้ม สายสีชมพู สายสีเหลือง สายสีม่วง รวมระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า กิโลเมตร สี่ โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สาม สาย ห้า โครงการพัฒนาการขนส่งทางน้ำ เป็นโครงการพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่ง และพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ สอง เพื่อรองรับปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นในอนาคต ซึ่งเมื่อเร่งรัดการดำเนินโครงการต่างๆ ให้เป็นไปตาม Action Plan ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนของประเทศไทยต่อไป เพื่อความสุขที่ยั่งยืนของคนไทย